เครียด
ปวดฉี่
หมายภาพ
เดี๋ยวจะแตก
ฉี่สิ
แข่งงานวิชาการก็เครียดนะเนี่ย
เออไอหัวข้อมันงงเลย
ตอนท้ายไม่มีให้พิมพ์ด้วยอ่ะ
ไม่น่ารอดนะอันนี้
นี่เริ่มเลยนะ
เอาเลยครับ
พร้อมแล้วครับ
ว้ารอดูเลย
ทายเหรอ
นี่ศักดิ์ศรีเลยเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
ง่ายเลยเหรอ ง่ายเลยเหรอ
อย่าพิมพ์ผิดนะมึงอย่าพิมพ์ผิดนะ
ผมไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ไม่คุณต้องดูจอนี่ไลฟ์ของ
อ๋ออ๋ออ๋อชิบหายแล้ว
อ๋อเหรอ
ไอ้นี้
ตอบผิดไหม
พิมพ์ดีๆนะ พิมพ์เอาพิมพ์
จะไม่ใช่นั้นนะเว้ย
ถูกๆนะ
เนื้อดิบ
อ๋อ
ญี่ปุ่นเชี่ย
มันมังบทง่าย
ตอบไม่ถูกได้ไงวะ
ต้องดูจอใหญ่
ฉันตอบเป็นชื่อ
ใช่ใช่
ฉันตอบชื่อผิดไม่ได้อ่าน
เนี่ยผมผมก็ว่า
ผมเพิ่งรู้ว่ามันมันต้องมาดูจอพี่จินก่อนอ้าไม่รู้
เออ
เออไม่ได้ดู
นึกว่าคำถามอยู่ในหน้าจอ
ใช่ใช่
ถือว่าพลาดกันนะ
แตกเลยมารู้แล้วอย่างน้อยตอนนี้ก็รู้แล้ว
โอเคโอเคโอเครู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วโอเคโอเค
อุ้ยคนนำกับผมด้วย
เอาว่า มาว่า
โอ้
โอ้โห
มันไม่มี choice ด้วยเหรอ
ปาเอย่าเหรอวะ
โอ้ยพิมพ์หมดเลยเฮีย
อะไรอ่ะ
เออเออเดาเดาเดา
มี choice อีกอีบ้าเลย
เคยอ่านมังงะอยู่
คืออ่านมังงะ
มังงะอะไรอะ
มีเลย
คือภาษาโอ้โห
ของจริงพวกนักชิมอ่ะนักชิมมาของจริง
เฮ้ย เอาว่ะเฮ้ย
เฮ้ยพิมพ์หมดเลยเหรอ
ใช่พิมพ์หมดเลย อันนี้น่าจะพิมพ์หมดเลยนะ
โอ้โห
ครัวซองอ่ะต้องรู้แล้วนะ
โอ้ย
โอ้ย
ไม่ต้องรีบ
แถวบ้านผม
มันถึงรีบหน่อยก็ดีนะ แต่ขอพิมพ์ถูก
มันต้องงัดคำศัพท์ด้วยอ่ะเอาถ้าพิมพ์ผิดเหรอเอากูพิมพ์สอสอสอฤาษี
เดี๋ยวกูแตก
เฮ้ย สวยสวยสวย
ติดไฟอะติดไฟ
เฮ้ย
ทักโอ้โห
อะไรวะ
ทาโก้อ่ะ
เชี่ยเอ้ยทำไมผมไม่เลือกหัวข้อนี้วะผมซัดแต้มเลย
เออเออเออมันเขียนว่าไงนะเออ
ถูกด้วยเหรอเฮียตอบอย่างเดียวไม่ได้ด้วย
ผมชอบดูอาหาร
ผิดควย
เฮียเขียนผิด มันต้องเม็กซิโกไม่ใช่
มันต้องเม็กเผลอพี่เป็นเม็กซิโก
สวยเอิญสวย อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ
แบงกูแตก
โอ้ยน้ำโดงน้ำโดง
เออ
ประเทศใดขึ้นชื่อเรื่องไส้กรอกย่างกระซอดมะเขือเทศ
ขอขอเดานะ
และแกงกะหรี่
เดาเลยมึงไม่รู้มึงก็เดาเว้ย
ไม่เสียหายหรอกเอิญมึงแกล้งต้องสาม
พิมพ์ถูกปะวะกูพิมพ์ถูกปะวะเชี่ย อิตาลี
เฮ้ย
ถูกถูก
ว่าแล้วว่า
โอ้อ่ะ
ผิดอ่ะ
ไอมันมี keyword คือคำว่าขนม pretzel
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันใช่ของฝรั่งเศส
ไม่โฟกัสแกงกะหรี่อ่ะ
ภาษา
ผมไม่ได้โฟกัสกับผมโฟกัส pretzel
โอ้
โอ้ง่ายเลย
ว้า
เย้ยใครชอบกินสับปะรดวะ ผม
เฮ้ยมันลอลิงหรือรอเรือวะลอลิงหรือรอเรือวะ
มีไม่เอกไหม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่บอกไม่บอก
ร้อนร้อนแล้วร้อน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 
รอเรือ
อิตาเลียน
ไอเอิญ
อิตาเลียน
อิตาเลียนมันไม่ใช่ประเทศ มันไม่ใช่ประเทศ
มีไม่เอก
อิตาเลียน
อิตาเลียนมันไม่ใช่ประเทศ
อิตาเลียนมันสัญชาติไม่ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยติ่มซำ
ติ่มซำข้าวผัดและเกี๊ยว
ต้องรู้แล้วนะ อันนี้ต้องรู้นะ
เอาดีๆเอิญเอาดีๆเอาดีๆเอิญ
ไม่จริงญี่ปุ่นญี่ปุ่นเสี่ยวหลงเปา
พิมพ์ช้ากว่าชาวบ้านเว้ย
สวยสวย
หายใจไม่ออก
โอ้โห
โดนนำแล้ว
เฮ้ยซิมซิมทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
มันเรื่องหมดอื่นไม่ได้หรอพิมพ์ไม่ถูกภาษาไทยเกรดศูนย์
เมเปิลโอ้โหเออฝั่งทอดเรียกปูติน
ปูติน
โอ้ประเทศเดียวเหอะที่แม่งยังมีชื่อนั้นน่ะ
คำถามหลอกป่ะพี่
เฮ้ยซอชอช้างดูซอโซ่วะ
ชอเสือ
ชอช้างดูซอโซ่วะคุณลืม
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
เสือ
ไม่บอกไม่บอก
คือผมค่อนข้างรู้เรื่องเมเปิลอะแต่แบบ
เอ้า
กูว่าแล้วแคนาดา
ว่า
เฮ้ยคำถาม
ไม่ใช่รัสเซียเหรอวะ
แคน
วะ
พี่
เป็นแคนาดา
พี่คือคือ
ปูติน
คือ
คำถามหลอก
จำที่พี่ต้นกล้าพูดไม่ได้เหี้ย
คือคือสมมติว่าถ้า
ผิดเว้ย
คนเอาอาหารมามาเรียกชื่อแบบนักผู้นำผมว่าไม่น่ารอดนะเอาจริง
อืม
มี
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เคบับ
เคบับเหรอเฮ้ยต้องรู้นะเคบับอะเคบับมาเงี้ย
เอาดีๆเอิญ
ไอโซนที่ใส่ผ้าโพกหัวอะ
เอาดีๆเอิญ
เขียนถูกเปล่าวะ
วะ
เขียนถูก
ประเทศโซนที่ใส่ผ้าโพกหัวปะวะเคปะเคบับอะ
ไอ้ที่ผมคิดไว้อะ
ผมเขียนเออเขียนถูก
ตุรกี
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
เอ๊ะเราเขียนถูกโอ้หัว
ถูกคนเดียว
ถูกด้วยใคร
ใครวะ
ใครใครตอบญี่ปุ่นใครใครตอบเกาหลีเอาได้เคบับอะใครตอบ
เอิญเคบับ เคบับไม่ใช่คิมบับบ้าเปล่า
คนรวยใครวะใครวะ
เฮ้ยคุณซิมตอบถูกเหรอ
ถูกพี่ถูก
เอา คนสุดท้ายแล้ว
โอ้ที่
Fish and Chip Fish and Chip
รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่อันนี้รู้
มีอย่างเดียวพี่มีอย่างเดียวอันนี้
ประเทศพัทยาปะเนี่ย
ใช่เอาดีๆเอิญเอาดีๆคนสุดท้ายแล้ว
ไม่วะ
พี่ไม่ดี
อ้าว
ดูบอกว่ายังลืม
โอ้เขียน
เฮ้ยถูกถูกถูกโอเคถูกอยู่
อุ้ยแล้วถูกสี่
เอาวะเอาวะใครพิมพ์ก่อนใครพิมพ์ก่อนโอ้โห
สี่ จำสกอร์ตัวเองด้วยนะ
ไปพลาดเกาหลีกูตอบเกาหลีทำไมวะ
ไอเอิญอิตาเลียนอะไรเอิญ
ก็ไม่รู้
เกาหลีเกาหลี
อิตาเลียนอะไร
เกาหลี
เคบับเกาหลี
ดี ดีที่ว่า แอบศึกษาหน่อย
เออ
เรื่องอาหาร ดี
มันแวบมาในหัวคือเกาหลี
เคบับ
กู
ผมรู้เว้ยแต่ผม
กูนึกแล้วอ่ะกูนึกแล้วว่าต้องมีคนตอบเกาหลีอ่ะเคบับอะ
เคบับไม่ใช่คิมบับ
แต่พิมพ์ชื่อประเทศไม่เคยถูกเลย
แล้วอิตาเลียนเนี่ยกูโกรธมากเลยเอาจริง
ขอโทษพี่พี่
พี่เตอร์คะแนนเท่าไหร่พี่
บอกไง
ฮะ
อ้าว
อ้าว
ฮัลโหลฮัลโหล
กลับเข้าไปหน้าเดิมอ่ะมันบอกอยู่
เอาออกมาแล้วอ่ะเธอออกมาแล้ว
อ้าว
กลับเข้าไปใหม่ดิ
ก็กลับเข้าหน้าเว็บเดิมไง
พรุ่งนี้กูสั่งพิซซ่าเลยเฮียอิตาเลียน
อย่าอย่ากวายอย่า
พี่เตอร์รีบไปไหน